สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาผัด ข้าวผัดปลาทูนะคะ ข้าวผัดปลาทูนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ข้าวผัดปลาทูของเรานะคะ อันดับแรกดูข้าวก่อนนะคะ ข้าวต้องหุงสวยหน่อยนะคะ ข้าวอะค่ะ นะคะ แล้วก็ เราจะเอาข้าวมา นะคะนี่ค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาลงไปราดลงไปกับซอสนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เออปลาทูเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็น้ำปลาไม่ต้องเยอะค่ะ นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะคลุกไว้ก่อน แล้วพักไว้ค่ะ จากนั้นเรามาดูกระทะค่ะ มาดูกระทะของเราค่ะ น้ำมันถ้าจะเยอะไปหน่อยแล้วนะ เอาน้ำมันออกสักนิดนะคะ น้ำมันสามช้อนนะคะ น้ำมันสักสามช้อน จากนั้นเราจะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมนี่ซอยหยาบๆนะคะสิบกลีบค่ะ กินกระเทียมเยอะๆนะคะ จะได้แบบว่าลดความดันค่ะ ทำกระเทียมให้หอมค่ะ นะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมาใช้นะคะ น้ำมันหมูค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยอยู่ในสภาพเรียบร้อย ระวังกระเด็นนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไข่ค่ะ ไข่ เอาไข่ไปตีก่อนนะคะ หนึ่งฟองค่ะ วันนี้เราเลือกไข่ไก่มานะคะ ไข่ไก่ของเรานะคะ เอาไข่ไก่กับกระเทียมให้ ให้หอมๆนะคะ จากนั้นไม่ต้องรอให้ไข่สุกมาก เราก็จะใส่อันนี้ค่ะนางเอกของเรา ปลาทูค่ะสองตัวนะคะ ใส่ลงไปผัดก่อนนะคะ ให้เขานุ่มๆนิดนึง เอาชิ้นเตะใหญ่ๆเต็มๆคำค่ะ <laughs> จะได้อร่อยๆค่ะ ลงไปผัดให้หอมๆนะคะ ยังไม่ปรุง ไม่ต้องยังไม่ต้องปรุงรสนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่น้ำปลาไปในข้าวค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ อะไรคะเนี่ย ข้าวลงไปค่ะ ข้าวสองร้อยกรัมนะคะ เมื่อกี้ที่เราคลุกทิ้งไว้นะคะ ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ โดยประมาณ ข้าวนี่ต้องหุงสวยหน่อยนะคะ ถึงจะดีค่ะ เอาช้อนช่วยหน่อย จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าอะไรคะ ข้าวกับ ปลาทูเนี่ยค่ะ แล้วก็ไข่นะคะ ให้ให้มันให้มันนุ่มๆค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะได้อร่อยอร่อย ระวังกระเด็นนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน ต้องระวังนิดหนึ่ง เอาละค่ะ ข้าวนี่นะข้าวผัดนะไม่ว่าจะผัดข้าวอะไรนะคะจะต้องให้ข้าวกระเด็นกระดอนค่ะนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ <laughs> ข้าวเราถึงจะอร่อยอร่อยมากค่ะวันนี้ น้ำลายไหลแล้ว <laughs> อยากกินมากเลยค่ะ ข้าวผัดปลาทูนะคะ ข้าวผัดปลาทูวันนี้เราจะมีพิเศษนะคะใส่กากหมูลงไปหน่อยหนึ่งนะคะข้างๆนะคะ ข้าวเหมือนข้าวผัดอเจ้าอะค่ะ <laughs> ข้าวผัดปลาทูกากหมูนะคะ ข้าวผัดปลาทูนะคะ อร่อยค่ะเดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แม้ต้องให้ข้าวกระเด็นกระดอนค่ะถึงจะสวยวันนี้เมนเป็นข้าวใหม่นะคะหอมมะลิค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะใส่ผักนิดนะคะผักของเราก็คือกะหล่ำค่ะวันนี้สักสองกำมือนะคะลงไปค่ะ วันนี้อาหารครบห้าหมู่นะคะ มีโปรตีนมีมีผักนะคะ โปรตีนก็จะได้จากปลานะคะแล้วก็ยังมีวิตามินอีกมากมายนะคะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ นะคะ เอาผักให้นุ่มๆนิดนะคะจากนั้นเราก็จะมีพริกค่ะพริกสามเม็ดค่ะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะลงไปค่ะ นี่ค่ะชอบเผ็ดมากก็เยอะได้นะคะ <laughs> อันนี้ก็ใจปรารถนานะคะขึ้นอยู่กับใจปรารถนา นะคะ เอาให้เอาให้พอใจของเราอะนะคะ นี่ค่ะอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ข้าวกระเด็นกระดอนค่ะ อีกสักนิดนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตำลึงค่ะยอดตำลึงสองยอดเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะเอาไปทำความร้อนนิดนึงอร่อยนะคะ <laughs> เอาไปให้เขาน่วมนิดนึงนะคะ เอาละค่ะดับไฟนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งให้ดีค่ะ ให้สวยงามค่ะ <laughs> อร่อยนะคะลองทำดูนะคะแล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง อร่อยค่ะ ปลาทูเป็นดุนๆเลยค่ะนี่ค่ะ ยืนโชว์หน่อย โชว์ค่ะ เดี๋ยวก็จะยกทั้งกระทะให้ดูเลยนะคะจะได้สวยๆแต่งข้าวให้สวยก่อนค่ะ ไหมคะ ดูค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็จะไปจัดนะคะ จัดเสิร์ฟค่ะ จัดเสิร์ฟนะคะ เอาทัพพีมาก่อนใช้ช้อนช่วย จัดเสิร์ฟค่ะ ให้สวยงามค่ะ ข้าวสองร้อยกรัมนี่ก็เยอะนะคะ รับประทานได้สองท่านแหละค่ะนะคะ ประมาณสองท่านนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะ ผักนี่เราก็เลือกผักของเรานี่ก็เลือกตามชอบได้ค่ะ นะคะ บางคนอาจจะชอบน้ำตาลก็น้ำตาลเหยาะไปนิดนึงได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับใจปรารถนาค่ะ ค่ะ ขึ้นอยู่กับใจปรารถนาของเรานะคะ เอาละค่ะ จัดเสิร์ฟนะคะ ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะใส่ลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ คว่ำลงไปในจานที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยงาม จัดผักค่ะ ผักเราก็จะมีแตงกวานะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ บำรุงเลือดค่ะ มะเขือเทศค่ะ สักสามชิ้นนะคะ สวยๆค่ะ วางไว้ตรงนี้ นะคะ แตงกวามะเขือเทศนะคะ ค่ะ จากนั้นข้างนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่ามะนาวค่ะ มะนาวใส่ลงไปค่ะ มะนาวสักห้าชิ้น มะนาวเนี่ยกินแล้วมันก็ดีนะ มันจะเป็นความเปรี้ยวมีวิตามินซีนะคะเวลาเข้าไปกิน กินข้าวไปนะคะ แล้วก็มันจะ มันจะจี๊ดจี๊ดอะค่ะ อร่อยค่ะ ลอง ลองดูนะคะ ลองกินดูนะคะ มันจะอร่อยค่ะ เอามะนาวสักห้าชิ้น เอาบางๆหน่อย เอาแค่นี้ก่อน จากนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่า อาผักชีแต่งหน้าค่ะ ไม่มีที่วางค่ะ เห็นไหมคะ เอาผักชีแต่งหน้าสักนิดนึง เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ พริกนิดหน่อยค่ะ นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เรานะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ตามเราด้วยนะคะ ช่องของเราค่ะ มีอาหารบ้านๆของเรานะคะ อ๋อ ลืมไป มันจะมีผัก อันนี้เขาเรียกว่า ดอกอัญชันค่ะ กินแล้วผมดกดำค่ะ บำรุงสายตานะคะ